กราบสวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะฮะ โอเค และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะฮะ วันที่สกิน Eternal Sailor Moon เข้านะครับ และช่องผมก็จะมาสุ่มให้เหมือนเดิมฮะ เสียงเกมมันช็อตอีกแล้วครับ ผมงงเหมือนกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงเกมไม่รู้หายหรือเปล่านะ โอเค อันดับแรกเนี่ยเราจะมีตั๋วค้นหาฟรี 3 อันนะครับ โอเค เราก็กดฟรีไปก่อนฮะ กติกาเป็นไงไม่รู้นะ ก็น่าจะสุ่มการ์ด 5 ใบแหละ ยินดีด้วยได้รับเอฟเฟกต์แหมทำซะตกใจฮะ ไปต่อเนื่องฮะ ผมเริ่มต้นด้วย 5,794 นะฮะ เอฟเฟกต์อะไรก็ว่าไป เดี๋ยวเราพอเราใช้ของฟรีหมดปุ๊บ เดี๋ยวจัดเลยฮะ 10 ครั้งรัวๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีการันตียังไงไหมนะ เข้าใจว่าไม่มีนะ ค้นหาการ์ด 5 ใบเพื่อสะสม reset รางวัล 2 ครั้ง เราจะ reset ยังไง อ๋อ มันมีแบบเหมือนถ้าเราสุ่มเหมือนของ J n o t อะฮะ ที่แบบว่าเราสุ่ม skin สมมุติว่าเราโชคดีได้เหรียญเราส่งให้เพื่อนได้ อ่ะ อันนี้สัญญากันก่อนว่า ถ้าผมได้นะฮะ ผมจะแจกคนที่ Subscribe ฮะ เมื่อถึง 1,000 Subscribe นะ ก็คือถ้าผมได้เหรียญปุ๊บเนี่ย คุณไปกด sub ช่องผมเลยฮะ และก็ไปทำกิจกรรมตามโพสต์ปักหมุดนะฮะ เป็นการตอบแบบสอบถามเล็กๆน้อยๆ แล้วเดี๋ยวก็จะมาสุ่มกัน รางวัลที่ 1 ผมแจกไอ้นี่ด้วยเลย เนี่ย skin Sailor Moon ถ้าได้เหรียญนะฮะ แต่ถ้าไม่ได้เหรียญก็ไปทำกิจกรรมแจกของพรีเมียมเบคอน หรือว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นคูปอง ROV ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยว 1,000 sub เดี๋ยวผมบอกของรางวัลอีกทีหนึ่งอ่ะสุ่ม10 ครั้งครั้งแรกไป เริ่มที่ 5794 นะครับ ไม่ต้องแสดงอีกไป let's go ขออนุญาตไม่เปิดเสียงเอฟเฟกต์ในการสุ่มนะฮะ ได้อะไรอ่ะ อ๋อ ได้แบบเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนานาแปลว่าเกลือนะครับอย่างนี้ โอเค อ๋อ มันจะมีบอกว่าการันตีในอีก 21 ครั้ง โอ้โห หนักเหมือนกันเด้อ 21 ครั้งก็หนักเหมือนกันเด้อ ครั้งละ 290 เรียบร้อยฮะ ไปเรื่อยๆโอ้เจ็บนะเนี่ย 5,000 พอไหมวะเนี่ย โอเค การันตีใน 1 ครั้งผมก็ขออนุญาตกด 1 ครั้งนะครับ อย่ามาหลอกกันเชียวนะ ได้การ์ด Eternal Sailor Moon เสร็จแล้วก็น่าจะไปสุ่มการ์ดใหญ่นะครับ ได้ก็ได้เลยจบเลย อันนี้ได้อะไรอ่ะ เอฟเฟกต์ถาวรนะครับ ไปกันต่อครับ ตามหาไป 10 ครั้ง โอ้การ์ดแรกก็หมดไปแล้ว1,000เด้อ อุ้ยอะไรอ่ะ ลด 30% เอาครับ การันตีในอีก 25 ครั้ง <laughs> ไม่มันโหดจังไงกาลีน่า การันตีในอีก 15 ครั้งไป โอ้โห อีก 5 ครั้งก็กด 10 ไปเลยฮะ เพลงเข้าไปได้การ์ดฮะการันตี2รอบแล้วนะ ได้ skin ไปเลยเถอะปูชิง ปูชุงเอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็น ป้ายนะฮะ Battlefield Broadcast อ่ะป้าย ไปนะฮะยังเหลือตัว ปุ่ม แล้วก็เหลือ อีโมจินะฮะแล้วก็เหลือ skin เราไปกันต่อครับ ไปดูกันว่า สงสัยต้องเติมเพิ่มแน่เลยวะ ตายละ 5,000 ไม่พอตายแล้วเป็นยูทูบเบอร์ลงทุนขนาดนี้เนี่ย อ่ะ15 ครั้งอ๋อมันก็คือทุกรอบเนี่ยมันการันตีแบบพอๆกันนะครับ ถ้ากด ผมขออนุญาตกด กด5ครั้งแล้วกันประหยัดหน่อยนะ ไป มันไม่ต้องแสดงแอนิเมชันไม่ได้หรอ1ก็รางวัลครบ100ชิ้น อ๋อเดี๋ยวนะ มันบอกว่าอะไรนะรางวัล มีประวัติอะไรด้วยเหรอ ส่ง skin ให้เพื่อนนะ ประวัตินี้โอเคอ๋อ โอ้โหเกือบแล้วเลือกทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวนะมันเลือกไงอะโอเค เลือกแล้วสามารถเอามาสุ่มได้โอเคถ้าแบบนี้โอเคฮะ ไปสุ่ม10ครั้งโอ้ยยิ้มยิ้มเลยถ้าแบบนี้ ไม่แพงไม่แพงมากถ้ามีแบบนี้นะ โอเค อีโมจิฮะ เกลือไปครับ กดตรงประวัตินะทุกคน เกือบแล้วไง เนี่ยผมสุ่มให้ทุกคนดูขนาดนี้นะทุกคนก็ต้อง ตอบแทนในการ Subscribe ฮะง่ายๆเลย ไป โอ้โห ยินดีด้วยยินดีด้วยก็ยินดีด้วยเลือกอัตโนมัติไปอีก ใช้ของฟรีฮะอีก25ครั้งการันตี <sighs> ท้อใจเหลือเกิน ไปฮะโอ้โหเหลือของฟรีเยอะเหลือของฟรีเยอะ สบายสบายอย่างเงี้ยประวัติไปดิ5ครั้ง6ครั้งสบาย ไป ถ้ากดเลือกเพื่อส่งเข้าครั้งนี้เงึบนะฮะ ในการ์ดใบที่4นะฮะ จุดพีคมันคือใบนี้ครับทุกคน เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อ button โอเคจุดพีคมันคือใบนี้ทุกคน 3,000 คูปอง กับ ผมมีประวัติอยู่แค่2ครั้งนะโอเคเพราะฉะนั้นผมจะกดเสียตังค์3ครั้งแล้วผมจะมากดไอ้นี่1ครั้งนะแบบฟรี1ครั้งไป โอเคครั้งที่1อุ้ยสบาย 2ไป เรียบร้อย เดี๋ยวนะฮะ ผมขอมากดเป็นคนงกนะ ไปฮะ แลกรางวัลไป 8 ครั้ง อีก 15 ครั้งได้นะครับ ผมจะเข้าใจว่าเนี่ย ถ้ากดอันเนี้ยจบแล้วนะ นี่ไปฮะ 3 ครั้ง โอเค ประหยัดสุดนะฮะผมอะ ผมต้องกดอีก2ครั้งนะครับ กดแบบ1หา1ครั้งอีก2ครั้ง โอเค บาย ยังไม่ได้ <laughs> โอ้โห มันเอาผมเจ็บหนักฮะ ไม่เป็นไร ไม่สนใจอยู่แล้ว ฉันฮะ สบาย และแล้วผมก็ได้นะฮะ skin Sailor Moon แบบไม่ได้เหรียญนะฮะ เพราะฉะนั้น Subscriber ครับผมขอโทษด้วยฮะ ที่อดเหรียญฮะ มาถ่ายกับรูปปกหน่อย โอเค ถ้าชอบยังไงฮะ ฝากเลยฮะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมไปตอบแบบสอบถามที่คลิปปกของผมนะครับ จะมี กิจกรรมแจกของให้ Subscriber รางวัลรวมกว่า 4,000 บาทนะครับ โอเค ผมกดตกลงก่อน ได้ครบแล้วเนาะ โอเค จบไป กดอะไรไม่ได้ละ ผมเสียไป 2,300 เพราะฉะนั้น ก็หมดไปทั้งหมด 5,700 3,400 นะฮะ นี่กด นี่แบบเจ็บเลยนะฮะ กดแบบเจ็บเหมาๆเลยนะ รับ skin คุณไม่แน่ใจเหรอ ใช่สิ ยืนยัน ฉันรับอยู่แล้ว นี่ เปิดเสียงฮะ เปิดเสียง ช็อตนี้ต้องเปิด เสียงเข้ายังล่ะ นี่ หมุนตัวไปชิง โอ้โห สวยอยู่เด้อ เอาละฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูเอฟเฟกต์กันว่ามันจะยังไง ได้กรอบด้วย นะครับ โอเค ส่ง skin ให้เพื่อนส่งไงอะ ไม่มีไง ฉันไม่มี ฉันก็ส่งไม่ได้ไง หรือว่าสุ่มอีกครั้งหนึ่งมันจะได้ ไม่ต้องแล้วฮะ ปล่อยมันไปฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวมารีวิวกิจกรรมไอ้นี่ไปเลย คร่าวๆ ก็คืออันเนี้ย ใครที่อยากได้ skin Sailor Moon นะฮะ ไม่ต้องไปรีบตามหาวันนี้ อะไรอย่างงี้เนาะ ไม่ได้ทำคลิปแบบผม ก็คือคุณอะเติมประมาณวันละ 500 คูปองสะสมไว้ก่อนได้ แล้วคุณก็มารับเหรียญตรงนี้ฮะ นี่ ก็เก็บไป กดยังไง กดเพื่อไปต่อ โอเค ครับ พอรับเหรียญตรงนี้เสร็จเนี่ย เดี๋ยวก่อนไปรีวิวเอฟเฟกต์เนาะ ขั้นตรงนี้นิดนึง เนี่ย เราก็จะมีประมาณ 5 บวก 4 บวก 3 เท่าไหร่อ่ะ 12 13 15 อันเนาะ เราก็กดตรงนี้ได้ 3 ครั้งนะฮะ ก็ไปฮะ ใช้เหรียญสำเร็จ เรา อ๋อ พอใช้เหรียญเสร็จปุ๊บ มันก็จะมาแลกตามขั้นบันไดนะฮะ สิ่งที่ผมอยากได้เนี่ยคือลูกแก้วทองอย่างเดียวเลยครับ เพราะว่า ไอตัวเอฟเฟกต์อันเนี้ย ไอข้างบนเนี่ยไม่ได้จำเป็นสำหรับผมแล้วเนาะ skin ผมมีหมดแล้ว โอเค ไปต่อฮะ ก็ ใช้หมดยังล่ะ เหรียญไม่พอ อ๋อ วันหนึ่งมันได้15โอเค ก็ตามนั้นไปฮะ นี่ แล้วเราก็ถ้าเกิดว่าทางเซิร์ฟเวอร์มันทำถึงเนาะ เราก็จะได้รับไอตัว skin นะครับ ใช้เหรียญไปแล้ว 2% กันเองก่อนเนี่ย ไปเติมกันหนักๆ ไป จะได้ skin ยกเซิร์ฟนะฮะ โอเค ขออนุญาต ไปรีวิวเอฟเฟกต์นะครับ อ้าว เสียงไม่เข้าไปแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ sorry ด้วย อ้าว อยู่ๆก็เสียงมา เฮ้ เสียงมันช็อต โอเค แต่เสียงในเกมไม่น่าช็อตนะฮะ บาย ถ้าเทียบ2 skin เนี่ย ผมก็ยังให้เวฟนะครับ เพราะไปดูเอฟเฟกต์มานะ เวฟสวยกว่านะครับ แต่ว่า คนมันมาสุดนะฮะ มันสะสมมาแล้วแหม Sailor Moon แม่งหนวด firm เลย หน้าก็มันนะฮะ โทษทีฮะ อัดสดนะ มาตอนเที่ยงพอดี โอเค บายกดโหมดทดลองกันเลยจ้า โอเค เอาละ อัปเกรดหน่อยสิ ไม่เอา cooldown อัปเกรดไป เอ ทำไมเสียงไม่มาล่ะ ก็เปิดแล้วนะฮะ เสียงมัน delay ฮะ เฮ้ย เสียงมัน delay มากเลยอ่ะ อันนี้คือเสียงเมื่อตอนผมเปิดไอ้กิจกรรมกล่องไม่ใช่เหรอครับเนี่ย โทษฮะ ขอโทษด้วย ปัญหาด้านเทคนิค skill 1นะฮะ ก็เป็นวง Sailor Moon เนาะ สวยอยู่นะครับ พอได้ พอได้ นี่ skill เก่งไม่เก่งขึ้นอยู่กับ skill 2นะฮะ ว่ามันจะพรางตัวได้แค่ไหน โอเค ก็สวยอยู่ครับ ก็เอฟเฟกต์นะฮะ สำคัญคือ ulti ฮะ โอ้โห เด่นชัดเหลือเกินครับ น่าจะมีแบบ pop-up อะไรของ Sailor Moon มาสักนิดหน่อยนะ โอเค ไปฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ท่า warp นะครับ เดี๋ยว อ๋อ โล่เป็นแบบวงพระจันทร์นะฮะ โล่เป็นหน้ายิ้มยิ้มหน่อยก็ดี ไอ้ท่า warp ปึ๊บปั๊บไปหมุนตัวฟู กลางปีกจ้า แล้วก็บินขึ้นไป ถือว่ามีท่า warp ฮะ 3,400ก็ต้องมีแหละ แหม ไม่มีก็เกินไป โอเค ก็จบไปแล้วฮะกับการรีวิวทุกอย่างนะครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมมากๆ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ